สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก็จะมาบินโดรนพิสูจน์จากสถานที่เดิมความเดิมคลิปที่แล้วนะคะที่เราบินโดรนแล้วเราเจอสัตว์ประหลาดใต้น้ำ The bloop สู้กับก็อตซิลล่าเรายังไม่เจอเลยนะว่าใครจะชนะแต่ว่าก็อตซิลล่าเนี่ยมันร้ายกาจมากเลยวันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าเราจะเจอตัวอะไรที่แบบว่าน่ากลัวบ้างในสถานที่เดิมตรงแม่น้ำนะก่อนจะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วไปเลยทุกคนตอนนี้โดรนของเรามาที่ตรงแม่น้ำเรียบร้อยแล้วแม่น้ำแห่งนี้นะที่เราเจอ The bloop เมื่อวานนะคะสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์จอมเขมือบที่มันน่ากลัวมากโอเคทุกคนตอนนี้นะโอ้ยทุกคนโอ้โหแม่น้ำแห่งนี้นะไม่มีใครย่างกายมาเลยนอกจากเรือที่เป็นเรือสำรวจของเมื่อวานนะคะโอเคเดี๋ยวนะอ้าวทุกคนเราเจอเรือใหม่เรือลำนี้เป็นเรืออีกลำหนึ่งที่มันขับมาเดี๋ยวนะโอ้ช่างกล้าช่างมั่นมากคุณมาขับอะไรตรงนี้เนี่ยมีทั้งก็อตซิลล่ามีทั้ง The bloop นะคะณจุดๆนี้นะคุณเป็นผู้กล้ามากเดี๋ยวนะทุกคนแต่ว่าก็อตซิลล่ามันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจริงก็จริงนะแต่ว่ามันอาศัยอยู่บนบกเป็นหลักนะคะแล้วมันจะอยู่บนบกไหนได้ถ้าไม่ใช่ตรงกลางแห่งนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาบินโดรนดูไอ้ตรงแม่น้ำกลางแห่งนี้ไม่ใช่กลางเกาะกลางทุกคนนี่นี่ตรงนี้ไม่มีลุงติดเกาะนะตรงเกาะแห่งนี้นะคะแต่ว่าอาจจะมีก็อตซิลล่าได้คือถ้าลุงติดเกาะนะได้มาติดเกาะตรงนี้นะคะโอ้โหโดนก็อตซิลล่ากะพูดเลยเออทุกคนนะจุดๆนี้เดี๋ยวเราลองบินโดรนดูตรงเขาเรียกอะไรตรงเกาะแห่งนี้นะคะว่ามีคนอาศัยอยู่หรือเปล่าเราอาจจะเจอลุงติดเกาะก็ได้แล้วนะเออมาทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนะเราลองดูมุมนี้สิถ้าเราเจอมันก็เป็นต้นไม้ธรรมดาเดี๋ยวนะมุมทางขวาแล้วก็ซูมขึ้นค่อยๆซูมขึ้นไปข้างบน <gasps> ทุกคนมันไม่ใช่ต้นไม้นี่มันคือไอ้เจ้าก็อตซิลล่านี่ทุกคนใช่ไหมเดี๋ยวนะมันไม่ใช่กิ้งก่าใช่ไหมคะดูจากแขนลำตัวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ดูหน้ามันแล้วก็ดูครีบสีฟ้าๆชัดเจนทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเจอก็อตซิลล่าในโดรนของเรานะคะจับภาพก็อตซิลล่าที่มันน่ากลัวมาก <gasps> ทุกคนถ้าดูหน้าตามันนะมันจะเหมือนไอ้กิ้งก่ามันเหมือนลูกครึ่งกิ้งก่าบวกลูกครึ่งอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือไปมันบินมันสามารถชนโดรนเราได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กูขอบินโดรนออกก่อนนะคะเพราะมันน่ากลัวมากถ้าเราโดนมัน attack เนี่ยคือเราคิดได้เลยนะโอเคคือตอนนี้เหมือนก็อตซิลล่ามันกำลังเกือบ <gasps> มันกระโดดไปไหนอะทุกคนตอนนี้ภาพก็อตซิลล่ามันกระโดดหนีเรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนเราไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะเดี๋ยวนะ <gasps> มีคนทุกคนลุงติดเกาะอยู่ตรงริมน้ำทุกคนตอนนี้เราเจอลุงติดเกาะเรียบร้อยแล้วแล้วลุงติดเกาะมาอยู่ในตรงนี้นี่มันเป็นเกาะก็อตซิลล่าเฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากแล้วตรงอะไรเนี่ยนกสายลับทุกคนตอนนี้นกสายลับบินผ่านทุกคนนกสายลับมันบินมาแล้วนกสายลับไม่ใช่ไอสปีโอนิโรนะคะไม่ใช่นกอันแบรนรอดนะคะ เฮ้ยทุกคนมันจะโดนกินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เออใช่เพราะว่าพวกสัตว์ประหลาดใต้น้ำเนี่ยนอกจากมันจะกินแบบว่าสัตว์ประหลาดใต้น้ำแล้วมันก็จะกินสิ่งที่อยู่บนบกด้วยนะคะเออปะมาเปลี่ยนมุมดู <gasps> เราเจอก็อตซิลล่าแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็อตซิลล่ามันกำลัง <gasps> เฮ้ยมุมซ้ายของเรานี่มัน el gran maja ทุกคน el gran maja มันคือสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่มันตัวใหญ่แล้วก็มีฟันแหลมคมเดียวนะมันต่อสู้กับก็อตซิลล่าทุกคนตอนนี้ก็อตซิลล่ากำลังพ่นไฟ เฮ้ย ก็อตซิลล่าตัวใหญ่มากแล้วก็ el gran maja ทุกคนอย่าบอกนะว่า el gran maja มันมาแก้แค้นให้ The bloop จากเมื่อวาน ก็อตซิลล่าวิ่งลงน้ำไปแล้วโอ้ทุกคนตอนนี้มันเป็นศึกระหว่างก็อตซิลล่าแล้วก็ el gran maja นะคะถ้าใครเชียร์ก็อตซิลล่าให้กดหนึ่งถ้าใครเชียร์ el gran maja ให้กดสองอย่าลืมที่คอมเมนต์นะโอเคเรามาดูกันต่อ มันเป็นอะไรที่แบบว่าโหดมากอะณจุดนี้ใต้เนี่ย หรือเปล่าเอาไม่ใช่ ทุกคนนี่มันเป็นขี้หยักใยนะคะขี้ไข่ขี้ตะไคร่น้ำนะคะเป็นสิ่งปฏิกูลนะคะที่อยู่กลางน้ำโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคน ตอนนี้ใต้น้ำมันมีการเคลื่อนไหวอะไรดำๆหรือเปล่าเราต้องระวังนะคะอาจจะเป็นก็อตซิลล่าปะทะ The bloop หรือว่าเป็น el gran maja ได้นะคะโอเคเราเปลี่ยนมุมมาดูด้านบน ทุกคน ตอนนี้นะเราไม่เจออะไรที่แบบว่า หรือว่ามันหายตัวอีกแล้ว ทุกคนเมื่อกี้มันเป็นการต่อสู้ที่มันดุเดือดมากเพราะก็อตซิลล่ามันสามารถพ่นไฟได้คือก็อตซิลล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เลเวลสูงอะไรบินมา ทุกคนเฮลิคอปเตอร์เออ ทุกคนเราเจอเฮลิคอปเตอร์นะคะเราก็นึกว่าก็อตซิลล่าบินเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็น ทุกคนตรงนี้มันเป็นไอ้นี้นี่ลานจอดเครื่องบิน ใช่ทุกคนทุกคนจะได้ยินเสียงเครื่องบินนะเราเจอลานจอดเครื่องบินพอดีเลยนะคะโอเค ทุกคนโดรนของเราจับภาพเครื่องบินที่กำลังจะ landing ลงสนามตรงนี้แต่ว่าไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่มันทำร้ายเครื่องบินนะโอเคดีมากคุณคุณห้ามทำร้ายเครื่องบินเด็ดขาดเลยนะ โอเคตอนนี้เครื่องบินกำลัง land ลงได้อย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ โอเคตอนนี้ไม่มีสัตว์ประหลาดไหนแล้วแสดงว่าการต่อสู้ระหว่าง The bloop และ el gran maja จบแค่นี้มันเป็นการต่อสู้แค่น้ำจิ้มทุกคนทุกคนกดติดตามไว้นะคะว่าเราจะไปบินโดรนที่ไหนอีกหรือว่าอยากให้พี่กุ๊กตามล่าหาสัตว์ประหลาดอะไรอีกก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ